สวัสดีครับพี่น้องครับ ปลูกมันเนี่ยปลูกมัน10ไร่ ได้หลายกว่า ปลูก50ไร่ครับพี่น้อง เป็นหยังจังวางสั่นติ ถ้าปลูกมันนะครับคั่วบ่ได้ เอาบ่ได้ ก็บ่มีค่า ถ้าหญ้าขึ้นหลาย ต้นบ่งาม ปุ๋ยบ่ถึง ปลูกได้แต่จำนวนไร่แต่ว่าหัวมันบ่ออก ครับ การเปรียบเทียบนี่คือการเฮาปลูก10ไร่เนี่ยเฮาได้ไร่ละ10ตัน ก็ได้100ตันแล้วแต่เฮาปลูก50ไร่ได้ไร่ละตัน2ตัน เอาหุ่นบ่ได้ หญ้าเกิดหลาย มันบ่งามมันลั่ง ปลูกอายุมันได้2เดือน3เดือนนี่ถ้าเฮาเอาบ่อยู่เอาบ่ได้ ผลผลิตเฮาตกต่ำแน่นอนครับพี่น้อง บางคนปลูก50ไร่ ได้บ่ถึง100ตัน ได้ไร่ละตัน2ตัน นะครับ บ่ถึง100ตัน สู่ปลูก10ไร่บ่ได้เด้พี่น้อง นะครับ ปัญหาที่เฮ็ดให้เฮาเนี่ยผลผลิตตกต่ำก็คือ หญ้านะครับหญ้าในร่องมันเนี่ย สำหรับมือใหม่นะครับจะเตือนสำหรับมือใหม่ปลูกมันเนี่ยอย่าปล่อยให้หญ้าขึ้นนำร่องมันจะเฮ็ดให้หญ้านี่รัดต้นมันเฮ็ดให้ต้นมันเฮาเนี่ย บ่ใหญ่มันเฮาจะลั่ง นะครับ เฮ็ดจังไดก็สร้างนะครับเว้าภาษาอีสานก็คือเฮ็ดจังไดร่องมันเฮาสิแปลนเอือดเติด นะครับ คำว่าแปลนเอือดเติดนี่คือเว้าง่ายๆว่ามันบ่มีนะครับบ่มีหญ้านะครับบ่มีหญ้ามีแต่ต้นมันนะครับที่เฮาปลูกไว้2เดือน3เดือนถ้ามันเฮางามนะครับ น้ำร่องมันบ่มีหญ้า หยอดปุ๋ยผลผลิตเฮาได้แน่นอนครับอย่างน้อยๆเฮาหยอดปุ๋ยได้อยู่แล้วละ 4-5 ตัน แต่ผมจะแนะนำให้ก็คือเว้าง่ายๆอยากให้มันได้หลายกว่านั้นเฉลี่ยถือไร่ละ10ตันต่อไร่ นะครับผม เข้าไปเบิ่งในคลิปเฮ็ดตามที่ผมบอกมีหลายๆคลิปที่พี่น้องผมคิดว่าพี่น้องเฮ็ดได้ นะครับมีหลายสูตรที่ผมลงไป มีหลายสูตรที่ทดสอบทดลองมาแล้วได้ผลดี นะครับ แล้ว มาแนะนำวิธีการใส่ปุ๋ยมาแนะนำวิธีกำจัดหญ้า มาแนะนำวิธีการดูแลบำรุงในช่วง 1-3 เดือน เฮ็ดจังไดให้ต้นมันเฮาใหญ่เฮ็ดจังไดให้ต้นมันเฮา ขึ้นมาคุ้มร่องได้เร็วขึ้น นะครับผมมีวิธีการต่างๆนานาปลูกเป็น50เป็น100ไร่ก็สู่ปลูก10ไร่บ่ได้ครับพี่น้อง นะครับ คลิปนี้นะครับมาเว้าสู่พี่น้องฟังมีตัวอย่างแล้วนะครับปลูก50ไร่ได้50ตันครับพี่น้อง นั่นล่ะเพิ่นเอาบ่อยู่เด้ นะครับ ปลูกมันจักไร่ปลูกมันอยู่50ไร่ได้จักตัน50ตัน ยากครับ เพราะว่าหญ้านี่เต็ม เอาบ่เป็น เพิ่นเฮ็ดใหม่ ก็เลยได้เข้ามาแนะนำนะครับ เพิ่นว่าให้ลงคลิปแนะนำแหน่ ถ้าเฮาปลูกมันเนี่ย แม่นเฮาสิปลูก 50 ไร่ 100 ไร่ ถ้าเฮาดูแลบ่ได้ ก็อย่าไปปลูกเลย เสียเวลา เสียเงินเสียทองเฮา ตั้งแต่ค่าไถก็บ่ได้คืนครับพี่น้อง เฮ็ดคือผมเว้า เฮ็ดคือผมบอกเด้อพี่น้องเด้อ สำหรับมือใหม่นะครับ ถ้ามีปุ๋ย ดูแลได้ หญ้าบ่มีในร่องมันเฮานะครับ ฉีดปุ๋ยน้ำ ดูแลบำรุงอยู่ตลอดได้แน่นอนครับ แม่นปลูก 50 ไร่ 100 ไร่แฮงได้หลายครับ ครับผม คลิปนี้ผู้ใดฟังแล้วมีประโยชน์ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจทั้งช่องนะครับ คลิปนี้ก็ขอจบเพียงส่ำนี้ครับ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ